TTartisan Light Meter ที่วัดแสงไซส์เล็กขนาดพกพา สวัสดีครับผมวานะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่ outdoor นะครับหรือว่าออกมาถ่ายข้างนอกกันบ้างนะครับเพราะวันนี้เรามีนี่ครับเครื่องวัดแสงของ TTartisan Light Meter นั่นเองครับผมตัวนี้เนี่ยก็เป็นสินค้านะครับที่นำเข้าจากบริษัท ดับเบิลยู จี ไอ นะครับสังเกตเนี่ยโลโก้ ดับเบิลยู จี ไอ นะครับด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างนี่ก็มีนะครับฉลาก นี่ติดอยู่ตรงนี้แล้วมีสี silver นั่นเองครับติดอยู่ตรงนี้ครับผมก็ตัวนี้นะครับมันมีหน้าที่เนี่ยในการช่วยวัดแสงสำหรับกล้องที่เป็นกล้องรุ่นเก่าๆหรือว่ากล้องฟิล์มเนี่ยที่ไม่มีเครื่องวัดแสงในตัวหรือว่ากล้องใครก็แล้วแต่นะครับที่เครื่องวัดแสงพังเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ครับตอบโจทย์เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องกันดูครับว่าด้านในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เปิดฝากล่องออกมาก็จะเจอกับใบคู่มือการใช้งานนั่นเองครับ อืม ฟึบ ครับ คู่มือใช้งานนะครับก็จะมีสองภาษาด้วยกันนะครับภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับ โดยมีรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปค ทำมาจากวัสดุ หกศูนย์หกหนึ่ง อลูมิเนียมนะครับ ก็คือมีการรับแสงแบบ สี่สิบห้า องศา ใช้ถ่าน CR สองศูนย์สามสอง นะครับมีค่า shutter speed หนึ่งวินาทีถึง สองพัน นั่นเองนะครับแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้ถึง หกสิบ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ค่าวัดแสงเนี่ยเป็นค่าวัดแสงแบบเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ ค่า F นะครับมีให้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ ยี่สิบสอง ครับค่า ไอ เอส โอ มีตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็มี นะครับเป็นการแนะนำปุ่มต่างๆครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับนะครับในกล่องก็จะมีเครื่องวัดแสงนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีไขควงครับสำหรับขันเปิดฝาแบตเตอรี่นั่นเองครับ สำหรับการเปิดฝาแบตเพื่อใส่แบตเตอรี่ CR สองศูนย์สามสอง นะครับก็นำไขควงที่เขาแถมมาให้นะครับมาหมุนเพื่อเปิดน็อตนะครับเพื่อเปิดฝาหลังนั่นเอง ปึ๊บนะครับ ก็นำแบตเตอรี่นะครับ CR สองศูนย์สามสอง นะครับ มาติดตั้งนั่นเองครับ หันมาอย่างนี้นะครับตรงๆเลย แหย่ไปที่ด้านบนนะครับ แล้วกดลงไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็ปิดฝาได้เลย เปิดเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับนี่ก็เป็นการเช็คแบตเตอรี่นั่นเองครับ ก็เป็นการกดวัดแสงนะครับ เปิด ไฟตรงไหนติดก็แปลว่าสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับมีมีดังนี้ครับนี่ครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นที่วัดแสงนะครับสำหรับรับแสงมาจากด้านหน้านะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังนี่ครับจะเป็นปุ่มสำหรับวัดแสงนั่นเองครับ ถ้าอยากจะกดวัดแสงเนี่ยก็กดที่ปุ่มนี้ครับ และด้านหลังนะครับเป็นชูซีทนะครับสำหรับติดหัวกล้องนั่นเอง และตรงนี้ครับก็จะเป็นฝานะครับ เพื่อเปิดแบตเตอรี่นั่นเองครับ ตรงนี้ ด้านบนนะครับก็จะเป็นสองปุ่ม dial นะครับสำหรับปรับค่า F นะครับ ปรับ ไอ เอส โอ แล้วก็ปรับ shutter speed นะครับสำหรับค่า F หรือว่ารูรับแสงเนี่ยก็บิดตรงนี้นะครับ dial ตรงนี้ มีตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นค่า ไอ เอส โอ นะครับก็จะมีเลขบอกตรงนี้นะครับ จะเป็นรูๆเนี่ย เวลาเราจะปรับเนี่ยแล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับ เพื่อหมุน ใช้นิ้วหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีตั้งแต่ ไอ เอส โอ ยี่สิบห้า นะครับ ถึง ไอ เอส โอ หกพันสี่ นะครับ แล้วก็ไดออลด้านขวานะครับ ก็จะเป็น shutter speed นั่นเอง มีตั้งแต่ หนึ่งถึงสองพัน นะครับ และด้านบนนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์บอกถึงค่าแสงนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงเราจะแสงจะ over หรือ under หรือว่าแสงพอดีนั่นเองครับ ต่อไปก็เป็นการเสียบเข้ากับหัวกล้องนั่นเองครับ ก็เลื่อนและสไลด์มาได้เลยนะครับ ปกติเลยปึ๊บมานะครับ ก่อนเรียบร้อยครับ แน่นหนาครับเรียบร้อยมาครับสำหรับวิธีการใช้นะครับ TTArtisan Light Meter นะครับ ก็เล็งด้านหน้าของกล้องเราเนี่ยไปที่จุดเป้าหมายที่เราต้องการถ่ายนะครับ สมมุติตอนนี้ผมเนี่ยต้องการถ่ายใบไม้นะครับช่อนี้นั่นเอง เราก็เล็งไปปกติเลยครับนะครับ ถ้าเราเล็งไปที่เป้าหมายเรียบร้อยนะครับ เราก็มาปรับค่า ไอ เอส โอ เป็นลำดับแรกก่อนนะครับ ก็ปรับค่า ไอ เอส โอ ตามฟิล์มของเราเลยนะครับ ถ้าเราใช้ฟิล์ม สมมติผมตอนนี้ผม ใช้ฟิล์มนะครับ เป็นปรับเป็น ไอ เอส โอ สองร้อย นะครับ ต่อมาแล้วก็มาปรับค่า f stop กันต่อนะครับ f stop ปึ๊บ หมุนวงแหวนด้านนอกนะครับ อันนี้ถ้าผมอยากได้เป็น f สองจุดแปด นะครับ ก็ปรับมาที่ สองจุดแปด แล้วสังเกตให้ดีครับ ก็จะเป็นจุดสีแดงตรงนี้ให้ชี้ไปที่ f สองจุดแปด นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ เราก็มาปรับค่า shutter speed นะครับ นี่ค่าปรับค่า shutter speed เราก็จะเป็นนี่ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ การวัดแสงแบบ real time นะครับ ตอนนี้ปุ๊บอ่าผมลองหมุนไปที่ shutter speed สองร้อยห้าสิบ นะครับ จะขึ้นจุดสีเขียวตรงกลางเป็นค่าแสงที่พอดีในการถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นการวัดแบบ real time ไปเลย ในการเช็คแสงเนี่ยเราก็สามารถกดปุ่มเช็คแสงได้ที่ตรงนี้นะครับ นี่ปุ๊บ อ่า ตรงนี้แสงก็จะขึ้นมา สมมุติเราไม่ได้ใช้งานปุ่มนะครับ สิบ วินาที แสงก็จะดับไปอัตโนมัติแบบนี้ครับ และถ้าเรา อยากใช้งานอีกครั้งก็กด ได้นะครับ ถ้าสมมติแสงไฟดับไป สิบ วินาทีนะครับ ยังสามารถหมุนได้นะครับ เพื่อเช็คแสงได้อีกทางหนึ่ง หลังจากที่เราไม่ได้ใช้งาน TTArtisan Light Meter นะครับ ประมาณ หนึ่ง นาทีเนี่ย ตัวมันเนี่ยจะเข้าสู่โหมด Sleep นะครับ เราจะไม่สามารถหมุนปรับ dial เพื่อเช็คแสงได้นะครับ แล้วก็แต่เรามีวิธีนะครับ แล้วคือการกดเช็คแสงอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อปลุกการใช้งานอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดปกติแล้วนะครับ ในการปรับค่า F และค่า Shutter Speed นะครับ เราก็จะดูที่ขีดสีแดงนะครับ เป็นหลักนะครับ ในการปรับค่าสองอย่างนี้นะครับ สมมุติเราใช้ F ที่สองนะครับ แล้วก็บิด dial มาที่นี่นะครับ และให้เลขสองตรงกับขีดสีแดงนะครับ แล้วก็สมมติจะใช้ Shutter Speed นะครับ ก็ใช้สมมุติจะใช้ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ปรับที่ สองร้อยห้าสิบ เนี่ย บิดมาให้ตรงกับขีดสีแดงนะครับ เพื่อเป็นการชัวร์ในการเช็คค่าแสงนะครับ นะครับ และด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็น หน้าจอในการรับแสงนะครับสำหรับ TTArtisan Light Meter นะครับ จุดรับแสงจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นั่นเองครับ นั่นคือถ้าอยากถ่ายตรงไหนเนี่ย ก็หันจุดด้านหน้าเนี่ยไปที่เป้าหมายนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับตัววัดแสงนะครับ TTArtisan Light Meter นะครับ เป็นเครื่องวัดแสงสำหรับกล้องฟิล์มที่ไม่มีการวัดแสงภายในกล้องครับ หรือว่าจะเป็นกล้องต่างๆเนี่ยที่ตัววัดแสงพังนะครับ กล้องรุ่นเก่าๆนะครับ ใครที่มีกล้องฟิล์มตามที่ผมบอกนะครับ ก็สามารถซื้อเจ้า TTArtisan Light Meter ไปใช้คู่กันนะครับ เพิ่มความสะดวกในการถ่ายภาพให้ค่าแสงของเราเนี่ยตรงมากขึ้นนะครับ และสุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของ World Camera Channel นะครับและช่องทางอื่นๆเนี่ยผมขึ้นให้ด้านล่างนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ทุกช่องทางด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมวาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ